สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้ก็มาทำเมนูสำเร็จรูปอีกแล้วนะคะ ไก่ทอด เค เอฟ ซี ไก่ทอดเนาะไก่ทอดสำเร็จรูปเพื่อนนะคะ Southern Fry นะคะเนี่ยค่ะมิกนะคะ นะคะเขา ทำสำเร็จเรียบร้อยมาแล้วเพื่อนนะคะใหม่ๆสดๆนี่แหละค่ะเดี๋ยวก็พลาจะมาอุ่นนะคะ อุ่นในเตาอบนะคะ แล้วก็มาจัดจานเสิร์ฟนะคะ หน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวพลาไปอบก่อนนะคะเพื่อน
ตอนนี้พลักเข้าเตาอบนะคะ ไฟแรง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ on fan นะ เพื่อให้หนังกรอบนะคะเพื่อนนะคะ พลักก็จะอบประมาณ ยี่สิบ ถึงครึ่งชั่วโมงประมาณนี้เลย เดี๋ยวพลักจะเช็คดูนะคะเพื่อนนะคะ นี่ค่ะ นะคะ เดี๋ยวสุกแล้วก็มาโชว์อีกทีนะคะ ว่าหน้าตาจะน่าทานหรือเปล่าเนาะนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อบไก่สำเร็จรูปนะ กินเล่นๆค่ะเพื่อนนะคะนี่ค่ะ ไม่กินกับข้าววันนี้กินเล่นๆนะคะ ไม่หิวข้าว ก็ไก่สำเร็จนะ สูตรทอดกรอบเรียบร้อยแค่มาอุ่นในโอเว่นนะเพื่อนนะพลาก็จะมากินโชว์นิดนึงนะคะ ขอกินน้ำนางเอกนะคะ วันนี้เพื่อน มาทดลองทดสอบที่ ว่าไก่ของเขานี่กรอบจริงไหมเพื่อน ใช้มือนะคะ ใช้มือค่ะ กรอบจริงค่ะนะ กินกับอ่า น้ำจิ้มไก่นะคะ กรอบอร่อยค่ะ เครื่องหมักกรอบมาก อืม อืม สูตรนี้อร่อย กินกับข้าวเหนียวส้มตำเข้ากันเลยเพื่อน เดี๋ยวนี้ขอทานกับเปล่าเล่นๆนะคะ ไม่จัดหนักค่ะ จัดเบาๆ <laughs> แค่คิดถึงจึงมาหา <laughs> อร่อยค่ะ กรอบ รสชาติจะออกอ่ะเผ็ดนิดนึงค่ะเพื่อน กรอบนอกนุ่มใน สำเร็จรูปนะ ง่ายค่ะ อันนี้ไม่ได้แช่แข็งนะเพื่อนสดๆนะคะทำสดๆนะคะเดี๋ยวเอามาอุ่นทานแค่นั้นเอง พอล่าชอบปีกกับเพื่อน ถ้าไก่เขาเจอปีกกินปีกก่อนนะ สำเร็จรูปง่ายแต่อร่อยนะคะ มีที่ไหนที่นี่แหละ <laughs> ไม่ได้ทานบ่อยๆไม่เป็นไรกับเพื่อน ไม่ใช่อาหารเพื่อสุขภาพนะคะ ก็นะคะ เพียงเราไม่ได้ทอดน้ำน้ำมันนะคะ อบเอานะเพื่อนนะ นะคะ อร่อยมากๆ เพราะลาว่าอร่อยกว่ายี่ห้อดังอีก <laughs> เพราะยี่ห้อดังเพราะลากินไม่ได้เยอะแบบนี้นะเพื่อน อร่อย อืม เผ็ดนิดนึง กินผักให้หมด แต่ไก่ไม่หมดนะคะ <laughs> ชอบผักเพื่อน ขอทานขาสุดท้ายละ อืม อร่อย เผ็ด น้ำจิ้มไก่ก็อร่อย อืม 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 ค่ะเพื่อนพอล่าก็กินไก่อบ สำเร็จรูปง่ายๆสไตล์พอล่าอร่อยเพื่อน กินสองปีกกับหนึ่งขาอิ่มแล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะเพื่อนนะคะ ไก่อบง่ายๆสไตล์พอล่าสำเร็จรูปนะคะ ขอ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามพอล่ามาตลอดนะคะนะคะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย